วงแพรวพราวแสงทอง อย่าเฝ้าลอยหามีงานหัวจอ ให้ฮักแน่นๆคือเขาเหนียวปั้นใหญ่คือป่าตอนพอใจให้เดใจหาแน่ ส่งเสียงคำเชียร์ฟ้าลำโพงเพลงแค่ ให้ลูกให้หลานได้สุขสันต์ต่อมาแม่เพื่อผู้เป็นนางฟ้าไปซอยเบิ่งลูกไป ทีมงานแพรวพราวยังคิดฮอดสุดใจเมื่อนี้สิเป็นจังไรสิกล่อมใจบ่ถอย ทีมแพรวพราวแสงทองให้แฟนจับจองไว้เป็นนัมเบอร์วันให้ยืนหนึ่งอยู่วงการสืบสานตำนานหมอลำตลอดไป ทีมแพรวพราวแสงทองให้แฟนประคองกอดไว้ในใจ หมอลำเด็กศิลปไทยเพื่อไว้สุดใจให้เป็นที่ใจ แม่เธอ เคียงเธอด้วยเสียงลำเสียงเพลงอยากเป็นกันเองก็ให้ว่าเองหัวใจ เอาแนวมาตอนฝากแฟนๆ มาผลงานชิ้นใหม่ให้แฟนไทยโม เสือ ทีมแพรวพราวแสงทองให้แฟนจับจองไว้เป็นนัมเบอร์วันให้ยืนหนึ่งอยู่วงการสืบสานตำนานหมอลำตลอดไป ทีมแพรวพราวแสงทองให้แฟนประคองกอดไว้ในใจ หมอลำเด็กศิลปไทยเพื่อไว้สุดใจให้เป็นที่ใจ แม่เธอ อยู่เคียงเธอด้วยเสียงลำเสียงเพลงอยากเป็นกันเองก็ให้ว่าเองหัวใจ เอาแนวมาตอนฝากแฟนๆ มาผลงานชิ้นใหม่ให้แฟนไทยร่วมเชิญเอาแนวมาตอนฝากแฟนๆยิ้มใจมาผลงานชิ้นใหม่ ให้แฟนไทยร่วมเชิญ สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีพี่น้องนะครับมือนี้ป้าดดีใจหลายนะครับเอาในช่วงแรกๆรายงานตัวสู่พี่สู่น้องฟังสกรชื่อเสียงเรียงหน้ามาจากไหนนะครับผมคนแรกครับผมต้าสาธุแสงทองรายงานเหนือรายงานตัวครับ
สวัสดีค่ะ มีนันทิดาสาวน้อยหน้ามนต์คนบุรีรัมย์สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมหนุ่มโสดแห่งเมืองน้ำดำเต้ยรังสิมันแสงทองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สาวน้อยร้อยลีลาหนองแน่นหันทยาค่ะ
สวัสดีครับวินเนอร์แสงทองครับ
สวัสดีค่ะน้องไม้วรัญญาค่ะ
จานบิว
ขอบคุณมาลัยจากแม่ๆด้วยนะคะ
เอามานี่น้องลามูมา
เออ
รายงานตัวอีลา
ขอบคุณแม่ฝนนะคะ
ฝากพี่ฝากพี่ฝากน้องของเฮา
เออ
เออ
ได้ฮอดอีแควันนี้
ปลาโท
แม่แม่มาคือเจ้าแถมแม่แม่
ป้าปากตา
อหย่างล่ะ
เอาไปฝากลูกนะลูกเด้อ ป้าบักโม่ก็ได้ปะเนี่ยเอา
ได้ฮอดบักโม่ได้ฮอดแก่
เออโอ้โห
โอ้ยมันเจ้าขึ้นจังไหนอยู่คนเดียว
ไอ้บักโม่ก็ไม่ได้คิดยากหรอกมันกินได้อยู่
มันใหญ่สลายได้อยู่
แต่ว่านี่เสียวเมียจังไหนนี่
เออเออแต่กระเป๋ากับลงหกรถพ่อแห้งแล้ว
เอา
เขาไม่ยังเลยจ้า
วัด
อย่าง
ถึงจะไปนี่กูว่าเครียดอย่างนั้นดอกกูเครียดแต่ขึ้นรถน้ำ
เออ
กูยันพอมึงด่าสูง
ไม่ใช่ตอบหมอ
เออ เอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางอ้อมน้อยอุ้ย
แม่ยายว่าสั่น
แม่ยายใส่
แม่ยายแม่มาแล้วอ่ะ
อุ้ยแม่ตี
แม่ติ๋มมา
ไปแม่ตีมเจ้าคุณงามแต่แม่เมื่อนี่แม่
ขอบคุณรูปสวยๆจากคุณแม่ติ๋มด้วย
ขอบคุณนะคะคุณแม่
เออ
ใส่เสื้อแดงอองตองคือสาวสิบแปดแล้วแม่เนาะ
เออ
อยู่เป็นเนาะอยู่เป็น
เออ
อายุยี่สิบเพิ่นมายี่สิบแล้ว
โอ้แต่เจ้านั่นที่สี
โอ้ย
รายงานตัวให้พี่น้องเขาฟังถอ
สวัสดีค่ะสาวผู้มักเด่นบักลี่ไม่รีแสนทองค่ะ
เอาไหมเอาไหมอยู่นอกวัดอยู่มือ
โอ้ย
เอาเร็วๆผู้บ่าวกำลังหลายมือนี่
หลายอยู่
เออ
หลายแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะสาวผู้มักสีไม่รีแสนทองค่ะ
เออ
ใจร้ายกว่านี้
ดีใจร้ายถึงใจคอยพ่อบุญเสียงสนับสนุนเจ้า
เป้าเบิ่งกันนะผู้บอกผู้บอกคือนะ
ฮะ
รายงานตัว
สวัสดีครับผมฮอสซี่พิธีกรแสงทองครับโอ้ย
ไอ้บอกเรื่องบาทแม่
วางได้
ไอ้มันมีความสุขแต่มูเจ้าเด้อผู้เป็นทุกข์คอยแบกเมื่อนี่เด้อ
เอามาละแล้วก็อยากได้
ฮะ
เอามา
อันอยากได้ก็อยากได้อยืดดอก
แต่ว่าจะบอกกันโดนหลายที
เออมันหนักแง่เลยโอ้โหโอ้โหมันถือดอกเบล
อ้าวนี่คือศิลปินของบ้านแสงทองค่ะ
ค่ะ ศิลปินของเราสีแบบเวียนออกมาหาพี่หาน้องมอบความมวลความซื่นให้พี่น้องเขาอีกรอบหนึ่ง
ก้าวยาวๆเลยนะอีสุดเขียวเนี่ย แม่